ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
โลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์อยู่ห่างไกลจากแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยามากแต่ยังสามารถเดินทางไปได้ด้วยข่ายพลังเคลื่อนย้ายหากเฉินเซี่ยงหาวังเซียนศักดิ์แห่งเขาก็เดินทางไปโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างง่ายดาย เฉินเซี่ยงมาถึงวังเซียนขนาดเล็กแห่งหนึ่งแม้วังเซียนขนาดเล็กแห่งนี้จะอยู่ไกลจากวังเซียนหมื่นเม็ดยาแต่วังเซียนแห่งนี้ก็อยู่ภายใต้การปกครองของพวกมัน เฉินเซี่ยงเดินทางตามแผนที่กว่าสิบวันจนมาถึงวังเซียนแห่งนี้เมื่อมาถึงวังเซียนเฉินเซี่ยงก็ออกสอบถามข่าวทันที เขาพบว่าตัวเขาถูกตั้งค่าหัวไม่ใช่ด้วยผลึกศิลาสวรรค์แต่เป็นเม็ดยาเซียนถึงห้าเม็ดเม็ดยาเซียนจำนวนนี้มากพอที่จะทำให้เซียนจวินและเซียนหวางลงมือเคลื่อนไหวส่วนผู้ที่ตั้งค่าหัวนั้นมีวิหารสยบปีศาจวิหารเพลิงพระเจ้าตระกูลมังกรจักรพรรดิวังเซียนกระบี่เทพและแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยารางวัลระดับนี้เป็นที่ล่อใจอย่างที่สุด จะได้เม็ดเซียนง่ายขนาดนั้นเลยหรือคิดง่ายไปกระมัง ต่อให้เพิ่มสมุนไพรเซียนอีกห้าชนิดก็จับข้าไม่ได้หรอกเฉินเซี่ยงกล่าวในใจก่อนมุ่งหน้าไปยังข่ายพลังเคลื่อนย้าย เมื่อเฉินเซี่ยงไปถึงสถานที่ที่มีข่ายพลังเคลื่อนย้ายมากมายข่ายพลังเคลื่อนย้ายหนึ่งก็เปล่งแสง ก่อนที่สตรีนางหนึ่งจะทะยานออกมาอย่างรวดเร็ว บ่าวน้อยของข้า เฉินเซี่ยงตกใจเพราะสตรีผู้งดงามในชุดกระโปรงขาวผู้นั้นคือจือเหมยเซียน เฉินเซี่ยงฉุกคิดถึงบางอย่างก่อนหน้าเขาหลอกให้จักรพรรดิมังกรคิดว่าผู้นำเขาไท่หยวนเป็นผู้สังหารเจ้าชายมังกรศักดิ์สิทธิ์และคราวนั้นก็ได้จือเหมยเซียนช่วย แต่ยามนี้ความจริงเปิดเผยจักรพรรดิมังกรจึงรู้ว่าเฉินเซี่ยงเป็นคนสังหาร ดังนั้นจือเหมยเซียนจึงถูกลากมาพัวพันว่าเกี่ยวข้องกับเฉินเซี่ยงการที่นางจะถูกตามล่าจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่นานข่ายพลังเคลื่อนย้ายก็เปล่งแสงอีกครั้งคนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวเฉินเซี่ยงสัมผัสได้ถึงปราณทะเลขาวของพวกมัน ดังนั้นพวกมันย่อมเป็นผู้เชี่ยวชาญของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทะเลขาว เสียงสุนัขเห่าดังขึ้นเฉินเซี่ยงรู้ทันทีว่าสุนัขสวรรค์เหล่านั้นติดตามจือเหมยเซียน จือเหมยเซียนคือเซียนหยกที่ถือจุติใหม่ร่างกายห่มคลุมด้วยชุดเทพที่ทรงพลังนางเป็นหลานสาวของปีศาจไร้หัวใจและเติบโตในตระกูลวิหกจักรพันดิหลังจากนางก้าวมาแดนสวรรค์พลังของนางจึงเพิ่มพูนอย่างรวดเร็วกระทั่งบรรลุเซียนจวินแล้วยามนี้ แม้นางจะเป็นเซียนจวินแต่ผู้ที่ติดตามนางย่อมแข็งแกร่งยิ่งกว่า บ่าวข้ามาทางนี้ เฉินเซี่ยงวิ่งพลางกล่าวกับนางด้วยสัมผัสเทพก่อนจะพานางไปยังมุมอับผู้คน เมื่อรู้ว่าเป็นเฉินเซี่ยงนางดีใจมาก นางจึงเร่งทะยานเข้าหาเฉินเซี่ยงก่อนที่เขาจะนำนางเข้าไปในแหวน เฉินเซี่ยงปะปนเข้าไปในฝูงชนที่อยู่บนถนนเพื่อดูว่าใครเป็นผู้นำสุนัขสวรรค์ตามล่านาง บ่าวข้าดินแดนทะเลขาวรู้แล้วงั้นหรือว่าเจ้าเกี่ยวข้องกับข้า เฉินเซี่ยงกล่าวถามเดิมทีเขาต้องการให้นางแฝงตัวอยู่ในดินแดนทะเลขาว จักรพรรดิมังกรและดินแดนทะเลขาวมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหลังจากเจ้าหนีออกมาจากเวทีแข่งขันเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายจึงรีบหนีแต่พวกเซียนหวางสามคนก็รีบตามล่าข้าทันทีโชคดีที่เจ้าอยู่ที่นี่ไม่งั้นข้าก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหนจือเหมยเซียนซ่อนตัวอยู่ในแหวนกับเป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยายามนี้นางเหนื่อยจนแทบไม่เหลือพลัง ซูเหมยเหยานำเม็ดยาให้นางกินเพื่อฟื้นฟูทำให้อาการของนางดีขึ้น แล้วยีเฉวียนล่ะ นางถูกจับได้หรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นางจะตามข้าออกมาแต่ข้าบอกให้นางอยู่ในแคว้นเซียนทะเลขาวต่อหากนางรั้งอยู่ที่นั่นภายหลังเราอาจได้ใช้ประโยชน์จากนางนางกล่าวเฉินเซี่ยงเป็นประมุขนิกายสยบมังกรไม่ช้าก็เร็วนิกายสยบมังกรจะแข็งแกร่งเทียบเคียงดินแดนทะเลขาวและเมื่อนั้นเช่าหยีเฉวียนจะได้เข้าร่วมและเป็นบุคคลสำคัญ ข้าทำผิดกับเจ้าข้าเกือบทำให้เจ้าเป็นอันตราย เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างรู้สึกผิดพร้อมกับเดินเข้าไปในข่ายพลังเคลื่อนย้ายเพื่อมุ่งหน้าไปยังโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ จือเหมยเซียนเป็นบ่าวของเฉินเซี่ยงแม้ก่อนหน้านี้ทั้งสองจะบาดหมางกันอย่างรุนแรงแต่เมื่อได้เป็นบ่าวของเฉินเซี่ยง เซี่ยง นางจึงได้รู้ว่าข้างกายของเฉินเซี่ยงมีซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่ นางจึงชื่นชอบเฉินเซี่ยงมากขึ้นนอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังดีกับนางและให้เม็ดยากับนางมากมายทำให้นางได้เป็นเซียนอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้นางนับถือเฉินเซี่ยงมากที่สุดคือศักยภาพยามนี้เฉินเซี่ยงกล้าเผชิญหน้าและลงมือกับตระกูลมังกรจักรพรรดิภายหลังเขาคงกล้าลงมือกับตระกูลวิหกจักรพันดิที่นางเกลียดชังเหมือนกัน เพราะนางเองก็หวังจะทำลายตระกูลวิหกจักรพันดิให้สิ้นซาก ไม่เป็นไร ตั้งแต่ข้ายอมเป็นบ่าวของเจ้าข้าก็พร้อมรับความเสี่ยงแล้วจือเหมยเซียนกล่าว หลังจากนี้เจ้าจะทำยังไงต่อ หรือจะอยู่กับพวกข้าที่นี่ ซูเหมยเหยากล่าวถาม นางเองก็อยากได้เพื่อน ตอนนี้ยังมีแค่แคว้นเซียนทะเลขาวหลังจากนี้อาจมีตระกูลมังกรจักรพรรดิที่ตามล่าตัวเจ้าเป่ยยู่ยู่กล่าว จือเหมยเซียนจ้องมองเป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยาพลางถอนหายใจถ้าพวกเจ้าอยากให้ข้าอยู่ที่นี่ข้าก็ไม่ปฏิเสธ แม้ที่นี่จะปลอดภัยแต่ก็ยากที่จะให้นางก้าวหน้า นางอยากให้ตนเองฟื้นฟูพลังเหมือนในอดีตเร็วๆเจ้าน่าจะอยู่ที่ตระกูลหลงได้เป่ยยู่ยู่กล่าวนางและซูเหมยเหยามีความรู้สึกดีๆให้กับจือเหมยเซียนแม้ในอดีตจือเหมยเซียนจะเคยตามล่าพวกนางแต่ก็เพื่อทำให้พวกนางหลีกเลี่ยงศัตรูนอกจากนี้จือเหมยเซียนยังเป็นหลานสาวของอาจารย์พวกนางด้วย ขอแค่ไกลจากสุนัขสวรรค์พวกนั้นได้ก็ดีแล้ว นางอยากท่องเที่ยวได้อย่างอิสระ ยามนี้นางออกจากแคว้นเซียนทะเลขาวและไม่คิดที่จะเข้าร่วมกับขุมกำลังใด แม้เฉินเซี่ยงจะเป็นเจ้านายของนางแต่นางรู้ว่าเฉินเซี่ยงจะไม่จำกัดอิสระของนาง พวกข้ามีเนื้อวิหกทองคำอยู่เจ้าอยากกินหรือไม่ หลงเสวี่ยอีเข้ามาหาจือเหมยเซียนพลางกล่าวถามอย่างเบิกบาน บุตรชายของราชาวิหกทองคำ ประมุขเป็นคนสังหารเช่นนั้นหรือ จือเหมยเซียนประหลาดใจมากในสงครามชิงบัลลังก์ของแคว้นเซียนหมื่นเม็ดยาเรื่องที่บุตรชายของราชาวิหกทองคำตายเป็นเรื่องใหญ่มาก แน่นอนเรื่องแบบนี้หนีไม่พ้นมือเจ้าอันธพาลน้อยหรอก หลงเสวี่ยอียิ้มพลางกล่าว เจ้าคงเป็นมังกรขาวสินะ มีหน้าทำไมยามนี้ตระกูลมังกรจักรพรรดิถึงได้ปั่นป่วนนางจ้องมองหลงเสวี่ยอีด้วยสีหน้าจริงจังแม้หลงเสวี่ยอีจะดูเป็นหญิงสาวผู้น่ารักแต่นางกลับทำให้จือเหมยเซียนรู้สึกถึงอันตรายร้ายแรง แน่นอนในเมื่อจักอย่างข้าลงมือพวกมันย่อมหวาดกลัวจนหัวหดหลงเสวี่ยอีหัวเราะลั่น นางรู้อยู่แล้ว ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จือเหมยเซียนกล่าวไม่ออกนางพอจะรู้เรื่องของมังกรมาบ้างและมังกรขาวผู้งดงามตรงหน้าผู้นี้คือศัตรูของตระกูลมังกรจักรพรรดิหลงเสวี่ยอีเหมือนนางมาก อย่างนี้ตระกูลหลงเพิ่งสร้างเสร็จมีหลายที่ที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จทั้งบางแห่งยังไม่มีรั้วกั้นแต่ด้วยเวลาเพียงไม่นานเช่นนี้วังเซียนเสร็จได้ระดับนี้ก็ดีมากแล้ว แม้โลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์จะผสานกับแดนสวรรค์แต่ภูมิประเทศก็ไม่เปลี่ยนไปมากนักยิ่งด้วยก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเคยอยู่ที่ตระกูลหลงมาระยะหนึ่งจึงทำให้เขาคุ้นเคยกับที่นี่ดี แต่ถึงอย่างนั้นยังมีบางส่วนที่เปลี่ยนไปมากยกตัวอย่างเช่นที่ตั้งหลักของตระกูลหลงยามนี้ตระกูลได้ย้ายไปอยู่ศูนย์กลางของวังเซียนมีรั้วสูงล้อมรอบยากจะเข้าไปภายใน เฉินเซี่ยงนำเหรียญหยกที่หลงหุ้ยชานให้ออกมาเขาไม่รู้ว่ายามนี้ยังใช้ได้หรือเปล่า เฉินเซี่ยงมาถึงใจกลางของวังเซียนเดินตามรั้วสูงไปจนถึงทางเข้าจากนั้นแสดงเหรียญหยกให้ผู้คุ้มกันที่เป็นเซียนจวินดู ท่านต้องการผู้นำทางหรือไม่ เมื่อเซียนจวินเห็นเหรียญหยกของเฉินเซี่ยงมันจึงปฏิบัติกับเฉินเซี่ยงด้วยความเคารพเพราะผู้ที่ครอบครองเหรียญหยกนี้คือผู้ที่สนิทสนมกับราชินีมังกรของตระกูลหลง พาข้าไปหาผู้นำของท่านก็พอเฉินเซี่ยงเก็บเหรียญหยกเซียนจวินคนนั้นเรียกเด็กสาวคนหนึ่งมาแล้วนำเฉินเซี่ยงเข้าไปในอาคารขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง พื้นที่ส่วนกลางแห่งนี้ดูเหมือนเมืองขนาดใหญ่มีสิ่งก่อสร้างมากมายตระกูลหลงพัฒนาสิ่งเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี เด็กสาวนำเฉินเซี่ยงไปยังห้องรับรองหรูแห่งหนึ่ง จากนั้นนางจึงให้คนไปแจ้งเรื่องกับหลงหุ้ยชาน เมื่อหลงหุ้ยชานทราบว่ามีผู้ถือครองเหรียญหยกมาพบ นางรู้ทันทีว่าเป็นเฉินเซี่ยง นางคิดว่ากว่าเฉินเซี่ยงจะมาหานางคงอีกสักระยะ แต่คาดไม่ถึงว่าจะเร็วขนาดนี้ นางจึงเร่งไปยังห้องรับรองทันทีแต่เมื่อนางเห็นเฉินเซี่ยง นางอยากจะต่อยเขาสักหมัดสองหมัดแต่นางต้องทน นางนำเฉินเซี่ยงไปยังที่พักของนางที่มีเพียงสหายคนสนิทและคนที่นางไว้ใจเท่านั้นที่มาได้ ทันทีที่เข้าไปในที่พักของนางนางชกเข้าที่หน้าอกของเฉินเซี่ยงทันทีเจ้าบ้า เจ้าก่อเรื่องใหญ่โตมาก เฉินเซี่ยงคืนร่างเดิมของตนแล้วยิ้มพลางกล่าวพี่หลงไม่ได้เจอกันนาน ดูเหมือนท่านจะงดงามกว่าเมื่อก่อนมากทั้งยังมีกลิ่นอายของราชินีมังกรด้วย ช่างประจบประจบจริงๆนางลากเฉินเซี่ยงไปยังโถงของที่พักแล้วโยนเขาลงเก้าอี้ นางพาดผมถักเปียของนางไว้ที่หน้าอก ยามนี้นางสวมชุดเกราะสงครามสีทองบนเกราะมีชิ้นส่วนเกร็ดเป็นประกายวาววับขับส่งให้นางดูราวกับเป็นจักรพรรดินีนักสู้ หลงวิชาญเปลี่ยนไปครั้งแรกที่เขาพบนางนางให้ความรู้สึกเหมือนสตรีที่แข็งแกร่งแต่ยามนี้นางให้ความรู้สึกของความเป็นราชินีไร้ซึ่งความเขินอายไร้ซึ่งความอ่อนโยนเหมือนก่อนที่นางเป็นแบบนี้เพราะสภาพแวดล้อมรอบกาย นางหากไม่เป็นแบบนี้ผู้คนก็ไม่หวาดกลัว เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงมองตนด้วยสายตาชั่วร้ายนางก็จ้องตาเฉินเซี่ยงแล้วกล่าวมองอะไร หรือเจ้าไม่ชอบชุดข้า ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงและฮวาเซียงเว่เคยอาศัยอยู่กับหลงหุยชานระยะหนึ่งเมื่อคราวนั้นฮวาเซียงเว่สวมใส่แต่ชุดที่งดงามและยามค่ำคืนก็มักจะบ่มเพาะผสานกับเขาอยู่บ่อยๆข้าจะกล้าได้ยังไง พี่หลงมีเรือนร่างที่งดงามหน้าตางดงามชุดที่ท่านสวมใส่ก็งดงาม แต่ถ้าไม่สวมจะงดงามยิ่งกว่าเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว งดงามเจ้าสิ นางแค่นเสียงก่อนเคลื่อนเข้าประชิดแล้วเขกหัวของเฉินเซี่ยงอย่างรุนแรง นับวันนางยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้ นางได้รับสืบทอดพลังมาจากมังกรน้ำแข็งจนทำให้กลายเป็นเซียนหวางแต่ยามนี้นางแข็งแกร่งกว่ายามนั้นมาก นางนั่งมองเฉินเซี่ยงลูบหัวด้วยความเจ็บพลางหวนนึกถึงครั้งที่เขากับนางได้เข้าไปในถ้ำมังกรด้วยกันเมื่อครั้งนั้นนางยังอ่อนแอทุกเส้นทางก้าวเดินอย่างยากลำบากแต่เฉินเซี่ยงได้เข้ามาช่วยเหลือทำให้นางได้เข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำและได้สืบทอดพลังของมังกรน้ำแข็ง นางรู้สึกอบอุ่นเมื่อหวนนึกถึงเรื่องนี้แววตาที่นางจ้องมองเฉินเซี่ยงอ่อนโยนขึ้นการที่เฉินเซี่ยงก้าวมายังแดนสวรรค์แต่ไม่ยอมมาหานางนั้นทำให้นางโกรธเป็นอย่างมาก มันทำให้นางคิดว่าเฉินเซี่ยงอาจคิดว่านางแข็งแกร่งไม่พอจึงกลัวว่าการมาหานางจะนำปัญหาให้นางต้องพัวพัน บุญคุณที่เฉินเซี่ยงเคยทำให้นางนั้นยามนี้นางยังไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงทำให้เมื่อครั้งที่เฉินเซี่ยงถูกจักรพรรดิมังกรและเซียนหวังอีกหลายคนรุมล้อมยามนั้น นางจึงได้ตัดสินใจจะสู้โดยเอาชีวิตเข้าแลก เด็กโง่ ทำไมเจ้าไม่ยั่วยุขุมกำลังที่อ่อนแอให้พี่สาวคนนี้ได้ช่วยเหลือเจ้าบ้าง นางกล่าวด้วยความขุ่นเคืองพลางเอามือลูบหัวเฉินเซี่ยง ถึงเจ้าจะเรียกข้าว่าพี่สาวแต่ข้าไม่ได้ทำหน้าที่พี่สาวของเจ้าเลย นางถอนหายใจเบาๆท่านอย่าตำหนิตัวเองเลย ข้ามาหาท่านเพราะมีเรื่องให้ช่วยดีขนาดไหนแล้วที่ท่านไม่ไล่ข้าไปเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวและเล่นผมเปียของนางอย่างสนุกมือ ข้ารู้ว่าเจ้ามีธุระถึงได้มาหาข้า นางดึงผมเปียของนางกลับพลางแค่นเสียง ยามนี้นางดูเหมือนคนเดิมที่คุ้นเคยแล้ว ว่าแต่เสี่ยวหลิงเป็นเช่นไรบ้างเฉินเซี่ยงกล่าวถาม นางหลับอยู่ ตอนนี้นางยังไม่รู้ว่าพี่หยานของนางถูกตั้งค่าหัวจนไม่กล้าเผยตัว นางนั่งไขว่ห้างจิบชาพลางกล่าวถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเจ้ามาหาข้ามีเรื่องอะไร หรือเจ้ามีน้องสาวคนที่สี่มาให้ข้า เฉินเซี่ยงตั้งใจจะฝากจือเหมยเซียนไว้ที่นี่แต่นางไม่ต้องการ นางอยากเดินทางอย่างอิสระ พี่หลงท่านได้พบเจอกับยู่หลานหรือไม่ ตอนนี้เขาเป็นห่วงยู่หลานมากเพราะนางมีผมสีขาวที่เป็นสัญลักษณ์ของมังกรขาวถึงหลงเสวียอีไม่ได้บอกเล่าถึงความเกลียดชังระหว่างมังกรขาวและตระกูลมังกรจักรพรรดิให้ฟังแต่เขารู้ว่าความแค้นสมควรอัดแน่นอยู่ในสายเลือดของมังกรขาว ตั้งแต่ยู่หลานปลุกโลหิตมังกรขาวได้นางก็เปลี่ยนแปลงไปมาก แต่นางก็รักพี่ชายของนางมากขึ้นเช่นกัน ข้าพบนางเมื่อครั้งที่ไปเยือนแคว้นเซียนเหรินหวางข้าได้พูดคุยกับนางเป็นการส่วนตัวในหลายๆเรื่องและข้าก็ได้สู้กับนางด้วย นางรบเราให้ข้าประลองไม่งั้นนางจะไม่ยอมรับข้าเป็นพี่ใหญ่หลงหุยชานกล่าว ตอนนี้หลงหุยชานและยู่หลานดูคล้ายกันมากพวกนางเป็นสตรีที่มีนิสัยเจ้าอารมณ์มีโลหิตมังกรไหลเวียนภายในร่างเพียงแต่หลงหุยชานเติบใหญ่กว่ายู่หลานทำให้นางสุขุมมากกว่า นางมีสายเลือดมังกรขาวทำให้มีผมสีขาวถ้าเป็นไปได้ข้าหวังให้ท่านรับนางมาอยู่ที่นี่สักระยะจนกว่านางจะแข็งแกร่งพอที่ให้ข้าวางใจส่วนอาจารย์ของนางและเซียนเซียนท่านก็บอกพวกนางว่าข้าขอให้ทำแบบนี้เฉินเซี่ยงกล่าวกระซิบ เมื่อได้ยินคำกล่าวของเฉินเซี่ยงจือเหมยเซียนประหลาดใจมากจนนางหันมองหลงเสวียอี ก่อนหน้านี้หลงเสวียเคยบอกกับเฉินเซี่ยงแล้วว่าให้ยู่หลานมาอยู่กับหลงหุยชานจะเหมาะกว่าเพราะที่นี่มีผู้ที่ครองสายเลือดมังกรอยู่ หลงหุยชานรู้ว่าข้างกายของเฉินเซี่ยงมีมังกรขาวและเพราะการปรากฏตัวของมังกรขาวทำให้ตระกูลมังกรจักรพรรดิปั่นป่วนแต่สำหรับเฉินเซี่ยงกลับเป็นเรื่องธรรมดา นางขมวดคิ้วพลางกล่าวไม่มีปัญหา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ